สวัสดีครับผมพอดีช่วงบ่ายเนี่ยพักจากงานเกษตรก็มาที่จุดกำลังก่อสร้าง ไว้ที่สวนนะครับเป็นการ ก่อบล็อกเพื่อจะเทพื้นรอบเสาไม้ก็จะใช้คอนกรีตสำเร็จรูปนะครับที่เขาวัดกันเป็นคิวคลิปนี้ผมจะมาแนะนำสำหรับคนที่ยังไม่รู้นะครับสำหรับช่างก็น่าจะพอรู้อยู่ว่าถ้าเราจะเทพื้นหนา ห้า เซน สิบ เซน เจ็ด เซนเราจะใช้คอนกรีตกี่คิวสูตรการผสมที่เหมาะสำหรับงานโครงสร้างคอนกรีตทั่วไปเทพื้นเทเสาพวกนี้ส่วนใหญ่เขาจะใช้สูตรหนึ่ง สอง สี่ก็คือปูนหนึ่งทรายสองหินสี่มันก็จะมีอีกสูตรสำหรับเหมาะสำหรับเทคอนกรีตหยาบใช้ประดับหรืองานที่รับกำลังรับน้ำหนักต่ำเนี่ยเขาจะใช้สูตรหนึ่ง สาม ห้านะครับอันนี้เป็นข้อมูลที่ผมศึกษามานะเข้าเรื่องกันเลยสำหรับคนที่จะเทพื้นด้วยความหนาต่างระดับกันอย่างเช่น ห้า เจ็ด สิบ สิบห้า ยี่สิบเนี่ยไม่รู้ว่าจะสั่ง ซี แพ็ค สั่งคอนกรีตเท่าไหร่ดีบางทีอาจจะสั่งมาเกินหรือสั่งมาขาดเดี๋ยวเราจะมาทำความเข้าใจไปพร้อมกันนะครับยกตัวอย่างผมจะเทพื้น ห้องนี้นะครับ ด้วยความหนา สิบ เซน ผมจะใช้คอนกรีตกี่คิวดีผมจะสั่งมากี่คิวดีง่ายๆครับให้เอากว้างคูณยาวคูณลึกการหาปริมาตรเบื้องต้นนะครับสมมุติว่าพื้นที่ตรงนี้กว้าง สาม เมตรยาว ห้า เมตรผมจะเทพื้นให้หนา สิบ เซนก็เอา สาม คูณด้วย ห้า กว้าง สาม เมตรยาว ห้า เมตรจะเทให้หนา สิบ เซนเอา สาม คูณ ห้า คูณด้วยจุดหนึ่งครับ ศูนย์จุดหนึ่ง ก็ได้เท่ากับ หนึ่งจุดห้า คิวนะครับพื้นที่ตรงนี้มีความกว้าง สาม เมตรยาว ห้า เมตรผมจะเท สิบ เซนก็ต้องใช้ ซี แพ็ค หรือคอนกรีตสำเร็จรูปเนี่ย หนึ่งจุดห้า คิวนะครับแต่ถ้าผมจะลดลงมาล่ะผมจะลดเป็น เจ็ด เซนล่ะผมก็เอาความกว้างความยาวเท่าเดิมนะครับผมก็เอา สาม คูณ ห้า คูณด้วยจุดศูนย์เจ็ดนะครับก็คือลดลงมา ก็จะใช้คอนกรีตสำเร็จรูปเนี่ยแค่ หนึ่งจุดศูนย์ห้า คิว หรือถ้าผมเปลี่ยนใจอีกความกว้างความยาวเท่าเดิมนะครับแต่ผมจะเทแค่ ห้า เซน ก็คือเอาความกว้างของพื้นที่ สาม เมตรคูณด้วยความยาวของพื้นที่ ห้า เมตรแล้วก็มาคูณด้วยจุดศูนย์ห้านะครับก็คือจะเทหนาแค่ ห้า เซนแค่นั้นเองผมก็จะใช้คอนกรีตไป ศูนย์จุดเจ็ดห้า คิว ไม่ถึงคิวนะครับหรือถ้าผมเปลี่ยนใจอีกผมอยากจะเทให้หนา สิบห้า เซนไปเลยกว้างยาวเท่าเดิมนะครับก็เอา สาม คูณด้วย ห้า กว้าง สาม เมตรยาว ห้า เมตรเทหนา สิบห้า เซนก็คูณเข้าไปเลยจุดหนึ่งห้าครับก็จะได้เท่ากับ สองจุดสองห้า คิว ก็เพิ่มงบประมาณเพิ่มปูนเข้าไปอีกนะครับนี่คือสูตรคำนวณง่ายๆถ้าเกิน สิบ เซนก็จุด สิบสองจุดหนึ่งสามจุดหนึ่งสี่ ไปเรื่อยๆจุดสองศูนย์ก็ยี่สิบเซนนะครับแต่ถ้าลดลงมาเนี่ยก็เติมศูนย์ไว้หลังทศนิยมตัวหนึ่งนะครับนี่ก็เป็นสูตรคำนวณง่ายๆนะครับที่เราสามารถทำได้เอง บางทีเราคิดอยากจะเทพื้นก็ไม่รู้จะไปถามใครก็ลองใช้สูตรนี้ดูนะครับเป็นสูตรมาตรฐานครับก็คือหนึ่ง สอง สี่เนี่ยเป็นสูตรปูนที่เขาคำนวณมาว่าเหมาะสำหรับงานเทพื้นเสาคานอะไรต่างๆนี่แหละในจุดนี้ผมก็จะเทรอบเสา ซึ่งก็ได้ก่ออิฐทำบล็อกไว้นะครับเพื่อจะเทปูนรอบเสาอีกทีหนึ่งแต่ช่วงนี้ฝนมันตกมันไปเอาทรายมาถมไม่ได้ช่างก็เลยไม่ได้มาทำต่อนะครับก็เลยคำนวณหาคอนกรีตไว้เพื่อจะได้จัดสรรงบประมาณถูกก็ลองคำนวณดูตามนี้นะครับสำหรับคนที่อยากจะเทพื้นคอนกรีตสำเร็จรูปนะครับเราจะใช้กี่คิวก็ลองคำนวณหาดูเอาความกว้างคูณความยาวคูณความลึกหรือระยะที่เราจะเทพื้นห้าเซนสิบเซนก็คำนวณตามนี้ก็ถือว่านำมาเล่าสู่กันฟังนะครับสำหรับคนที่เป็นช่างอยู่แล้วก็ไม่น่าซีเรียสแต่คนที่ยังไม่รู้ถือว่าเป็นความรู้เสริมครับผมนำมาเล่าสู่กันฟังขอบคุณทุกท่านที่ตามรับชมผลงานกันมาตลอดสวัสดีครับ